นะครับอันตรายเหมือนกัน เอาละครับแล้วก็ตัดฟาวล์กลางสนามไปครับศรีสะเกษ บริบูรณ์บัลลังก์ครับกัปตันทีมของศรีสะเกษแต่โอกาสยิงก็ยังไม่มีอยู่ดีแหละครับ อ้าวแล้วจังหวะนี้เอาละครับ เจาะไม่เข้าก็มาลุ้นจากลูกฟรีคิกดูครับสุพรรณบุรี เคลียร์สกัดทิ้งขึ้นหน้ามาครับผู้รักษาประตู ต้องให้สัญญาณให้เสียงกันดีให้ดีๆนะครับ รูปแบบนี้เราเห็นมาบ่อยแล้วกับการผิดพลาดของกองหลังกับผู้รักษาประตู โอ้แต่ไหลออกมาจังหวะนี้สวยเลยครับสุพรรณบุรีเปิดแต่ว่าลึกอีกแล้ว ครับสุพรรณบุรีวางยาวขึ้นหน้ามาเอาละครับ จะได้ลุ้นบ้างหรือเปล่านี่เป็นศูนย์หน้าตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาแต่ก็ยังไม่ได้แผงฤทธิ์นะครับ หมายเลข9พิพัฒน์กองเกิดครับ เร่งอะไรนะครับ ก็สกอร์นำอยู่ 1-0 แต่อย่าเสียอย่างเดียวนะครับสิ่งที่ห้ามโดนคือห้ามโดนตีเสมอครับ ไม่งั้นนี่โมเมนตัมอาจจะเปลี่ยนได้ ครับสุพรรณบุรีเวลายังเหลือเยอะครับ บรรจงเปิดเข้ามาจังหวะนี้ลึกมาแล้วยิงแสงทับทิมครับตัวสำรองที่ลงมาใหม่ สุพรรณบ้างครับคราวนี้เปิดเข้ามาแต่ลึกเกินไป ผ่านกองหลังเกือบไปครับยังไม่ออกนะครับ สุพรรณไม่มีอะไรจะเสียครับโยนทิ้งเข้ามาในกรอบเขตโทษปะทะกัน แล้วล้มลงไปทั้งคู่ผู้ตัดสินต้องไปดูก่อนนะครับ ศีรษะนี้ต้องหยุดเกมนะครับแล้วก็เช็คกันดีๆ
สโมสรสุพรรณบุรีกับเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นำผู้เล่นหมายเลข 17 กิตทีใบดีออก และนำหมายเลข 6 รุ่นพิเศษภูทุมมีเข้าเล่นแทน
สุพรรณบุรีเปลี่ยนตัวผู้เล่นอีกนะครับหมายเลข17กิตติทีใบดีครับโดนถอดออกไปนะครับแล้วก็ส่งหมายเลข6รุ่นพิเศษภูทุมมีนะครับ ไม่ได้อ่านชื่อผิดนะครับรุ่นพิเศษภูทุมมีครับ แหมชื่อนี่ ต้องบอกว่าเป็น signature เป็นรุ่นพิเศษจริงๆนะครับเดี๋ยวดูว่าลงมาจะ บูบวาบแค่ไหนครับหมายเลข6ครับ ศรีสะเกษอุ้ยกระแทกจังหวะนี้ฟาวครับ พิพัฒน์กองเกิดเลยครับเสียฟาวไป กระแทกครับโอ้โหไม่มองบอลเลยครับจังหวะนี้ 5 นาทีไม่รวมทดเจ็บ เปิดขึ้นหน้ามาเอาละครับสุพรรณบุรี ตัวสำรองที่ลงมาใหม่เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วได้นะกรอบเขตโทษ ไหลมาทางขวาจังหวะนี้เปิดเข้าไปลุ้นอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรโอ้โห แต่ว่ามงจังหวะนี้ยังเข้าซองอีกแล้วครับ โอ้ศรีสะเกษก็มีรวนเหมือนกันนะครับลูกมงของอิทธิมนต์ ดูภาพช้าอีกทีนะครับ คนเปิดที่เป็นพิพัฒน์ แต่อิทธิมนต์ครับมงลูกนี้นี่มันไม่ออกซ้ายออกขวานะครับไม่งั้นเนี่ยได้ลุ้นเลย